เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปถูกซัดไปเซมาและหันไปมาด้วยลมปากแห่งคำสั่งสอนทุกอย่างและด้วยเล่ห์กลของมนุษย์ตามอุบายฉลาดอันเป็นการล่อลวง นะคะพี่น้องในพระคัมภีร์พูดถึงนะคะการที่เราเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณนะคะเด็กฝ่ายวิญญาณเนี่ยเอ่อคือคนที่บังเกิดใหม่แล้วนะแต่ยังไม่ได้เข้าใจยังไม่ได้รู้จักพระวจนะของพระเจ้านะคะ ดังนั้นพระเจ้าจะสอนเรานะคะการที่เราจะเริ่มเติบโตขึ้นนะคะพระเจ้าจะอนุญาตให้เรามีความยากลำบากเกิดขึ้นเพราะว่าข้าพเจ้าเห็นว่าไม่มีสิ่งใดที่จะพัฒนาชีวิตของเราได้นอกจากประสบการณ์จริงนะคะประสบการณ์จริงคือความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับเรานะความกดดันที่อยู่ภายในความผิดหวังความไม่สมหวังนะคะหรือปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้มันช่วยเราฝึกฝนให้เรามีการตอบสนองที่ถูกต้องนะคะผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณจะดำเนินชีวิตที่ยึดพระคำของพระเจ้าไว้นะคะแล้วเมื่อสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นในชีวิตจะใช้พระคำเป็นคำตอบเป็นสิ่งแรกนะคะที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะถ้าเราเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณ เราจะไม่มีเขาเรียกว่าวิจารณญาณหรือความเข้าใจนะคะเด็กฝ่ายวิญญาณก็จะถูกดึงไปทางนี้ทีดึงไปทางนี้ทีอย่างเช่นเรา ยุคนี้นะคะเป็นยุคของโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียแล้วเราก็สามารถฟังคำสอนคำอะไรได้มากมายพี่น้องแต่ไม่ใช่คำสอนทุกคำสอนที่มันถูกต้องนะคะคนที่เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณก็อาจจะรับมาหมดและอะไรที่มันรู้สึกว่าเอ้ยมันตอบสนองสิ่งที่ตัวเองต้องการก็รับว่าสิ่งนั้นเป็นความจริงแต่เราจะต้องมีพระวจนะเป็นพื้นฐานพระวจนะของพระเจ้าจะช่วยเราคัดกรองนะคะว่าอะไรถูกหรืออะไรผิดเพราะไม่ใช่คำสอนทุกอย่างที่มันถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณเวลาที่เจออะไรอ่ะมันจะเริ่มโอนเอียงไปทางนู้นทีทางนี้ทีโดยที่ไม่แน่ใจนะคะคนที่เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณจะขาดความหนักแน่นมั่นคงนะคะไม่ใช่แค่เรื่องในฝ่ายวิญญาณเท่านั้น แต่ในชีวิตจริงนะคะขาดความหนักแน่นมั่นคงแบบไหนเช่นใครพูดอะไรเข้าหูนิดหนึ่งอ่ะก็จะแบบโอ้ยหวั่นไหวรับไม่ได้ แล้วก็เกิดอารมณ์พลุ่งพล่านนะคะคือโกรธบ้างอะไรบ้างอันนี้คือความไม่นิ่งนะคะแต่พระเจ้าต้องการให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะคะด้วยการรู้จักที่จะกินอาหารแข็งบ้างนะคะอาหารแข็งก็คือปัญหาต่างๆที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะเพื่อเราจะกินแล้วก็เติบโตขึ้นนะคะเราจะต้องเริ่ม ตอบสนองเหตุการณ์อย่างถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเราจะเติบโตขึ้นพี่น้องหลายครั้งเราเจอกับเหตุการณ์ที่เราจะต้องอดทนมากๆนะคะ ถ้าเราต้องอดทนเราก็อดทนนะคะอย่าให้มันระเบิดออกมาแต่การอดทนนั้นต้องอดทนด้วยความเข้าใจนะคะถ้าสมมติว่า คู่ชีวิตของเราเป็นคนที่ไม่น่ารักและเราต้องอยู่ด้วยความอดทน เราอย่าอดทนโดยการเขาเรียกว่า อย่าอดทนด้วยการสกัดอารมณ์ด้วยการกดมันไว้ข้างในเพราะว่าการทำแบบนี้วันหนึ่งนะคะมันจะระเบิดและปะทุขึ้นมาแต่ความอดทนที่พระเจ้าให้เราอดทนคืออดทนด้วยความรักนะคะเมื่อเราอดทนด้วยความรักเราจะมองว่าสิ่งนั้นน่ะมันไม่ได้ เอ่อมันไม่ได้น่ารังเกียจเท่าไหร่นะคะสมมติว่ามันมีคนที่ไม่น่ารักเลยนะทำอะไรก็แบบโหน่ารำคาญน่าแบบ น่าว่าจังนะคะแต่เราต้องมองคนนั้นนะถ้าเราจะอดทนกับคนนั้นด้วยความรักลองนึกว่าถ้าคนนี้เป็นลูกของเรานะคนนี้เป็นลูกของเราเราก็จะมองเขาด้วยความน่ารักนะคะเพราะฉะนั้นความอดทนของเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความรักนะแล้วเราสามารถที่จะอดทนได้นานนะคะเหมือนพระวจนะ ที่บอกเราว่าความรักนั้นอดทนนานนะคะอดทนนานแต่ไม่ใช่การเก็บกดนะคะการอดทนกับการเก็บกดมันไม่เหมือนกันการเก็บกดเนี่ยคือมันระเบิดขึ้นมาได้แต่การอดทนมันสามารถอดทนได้นานโดยมีความรักเป็นพื้นฐานนะคะถ้าเรายังไม่สามารถรักใครได้พี่น้องแสดงว่าเราไม่ได้มีหัวใจของพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเราต้องขอนะคะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะให้เรารักผู้อื่นเหมือนที่พระองค์ทรงรักให้เรามองคนอื่นด้วยสายตาที่พระองค์มองนะคะให้เราได้ยินเสียงที่พระองค์ทรงพูดกับเรานะคะ การดำเนินชีวิตในโลกนี้เราไม่สามารถดำเนินชีวิตในมิติของเนื้อหนังได้นะคะถ้าดำเนินชีวิตในมิติของเนื้อหนังเราก็เป็นเหมือนคนอื่นๆนะคะไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างเลยแต่ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยมิติของฝ่ายวิญญาณเราจะมีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเหลือนำเราทุกอย่างพี่น้องถ้าหากเรายังรู้สึกว่าเราดำเนินชีวิตด้วยกำลังของตัวเองนะคะพี่น้องให้เราแสวงหาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เจิมอยู่เหนือเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานอยู่ภายในเราเปลี่ยนแปลงเราแล้วก็กำจัดความอ่อนแอทุกอย่างของเราไปกำจัดเนื้อหนังที่กบฏแล้วก็จิตวิญญาณที่ดื้อรั้นที่กระด้างนะขอพระวิญญาณนั้น ลบล้างออกไปให้หมดแต่ขอให้พระวิญญาณนั้นเติมเราให้ล้นด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าคือพระวิญญาณแห่งความรักคือความเข้าใจพระวิญญาณแห่งสันติสุขแห่งความชื่นชมยินดีนะคะขอให้เราเต็มไปด้วยผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณที่มีคุณภาพนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ